การหมักหมูของ
น้องอัน ทำอะไรคะ ไปไหนเนี่ย
ไปดอยสุเทพ
ไปทำอะไร
ไปนอน
เราเอาเต็นท์มาเปล่า
ไม่รู้
โอ้ยรู้อะไรบ้างเนี่ย
ไม่รู้อะไรเลยรู้แต่
แล้วอยากมาไหม
อยากมาอยากมาอยากมา
นอนหรือไม่นอนดี
นอน
แล้ววันนี้จะเอาอะไรมากินบ้าง
หมูกระทะหมากระทุ
เหรอใครจะเป็นคนย่าง
หมา
ใครจะเป็นคนย่าง ใครจะเป็นคนกิน
แม่เป็นคนย่างหนูเป็นคนกิน
เอาแล้วอีอ่ะ
เอ
ไออีทำอะไร
อีฟเป็นคนย่างแม่เป็นคนกินหนูเป็นคนกิน
โอเคได้เลย
แล้วก็สลับกันแม่เป็นคนย่างอีฟเป็นคนกินแล้วก็หนูเป็นคนกินหนูไม่ย่างนะ
ไม่มีใครอ่ะ
เสร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้มัวยุ่งอยู่เลย ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศเนาะตอนกลางวัน นี่ น้องพิงเอิญเป็นยังไงบ้าง
ใช้ได้เลย
ใช้ได้คืออะไร
ทั้งอากาศเย็นแล้วก็อาหารอร่อย
โอ้ดูสิ
การหมักหมูของผู้ที่ถ่ายกล้อง คนถ่ายกล้องจะหล่อดีไหมก็ไม่รู้ ถ้าอยากเห็นหน้าก็ดู
ในค่ำคืนที่เหน็บหนาว ภายใต้แสงดาวเต็มท้องฟ้า ที่เราสามารถมองเห็นได้ชัดเจน บนอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย เรานั่งคุยกันเบาๆ ในพื้นที่เล็กๆ โดยมีตะเกียงเจ้าพายุ ที่ให้ทั้งแสงสว่างและความอบอุ่นในเวลาเดียวกัน ไม่นานนัก เราก็ต้องแยกย้ายพากันเข้านอน เพื่อเตรียมพร้อมที่จะตื่นมาปั่นจักรยานในตอนเช้า โดยเส้นทางที่เราใช้นั้น เริ่มจากอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย จนถึงพระตำหนักภูพิงราชนิเวศน์ เป็นระยะทางทั้งหมด 4 กิโลเมตร ความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกัน และนี่คงเป็นความสุขในแบบฉบับของผม
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ เร็วพูดสิ
เอา เนี่ยต้มมาม่าให้หนู
<laughs>
ต้มโจ๊กแล้วก็ทำอะไรนะ ต้มข้าวต้มให้เด็กกะ ไปถามพ่อเป้สิ
หนาวไหมคะ
หนาวมาก นั่นหนาวไหม
หนาวค่ะ
อีกคนอยู่ไหนลองไปดูสิ
อีกคนอยู่ในเต็นท์
ไหน
โอ้ย มองไม่เห็น
เออใกล้ๆสิ
ขอเดินอ้อมหน่อยนะคะ
เข้าไปโชว์ในเต็นท์เลยเข้าไป
เดิน
เต็นท์สิ
นี่ ตึงตึงตึง
ใช่จริงจริง
โอ้ คนที่นั่งจิ้มมือถือ
เช้านี้
จิ้มอะไร
ต้มโจ๊ก
สอนหนูสิ
แล้วก็เดี๋ยวจะ
10:20ยืนที่สักเนี่ย
ต้มกาแฟนะครับ ก็มีคนที่เขามานอนบ้านพักเนาะอยู่หลายหลัง
ใส่ค้างคืน มัดผมค้างคืนด้วย โอ้
อืม เพื่อน เต็มปาก
ธงชาติหมดแถว ตรง ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ชาติไทยของไทยทุกส่วน อยู่โลกคงไว้ได้ทุกมวล โดยล้วนเหมือน รักสมัครที่ไทยที่รักสงบ แอนโรบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคุกคี สละเลือดทุกหยาดชาติ เริ่มประเทศไทยก็วิ่งชัยชโย
มาดูนี่ดูของซิมีอะไรบ้างเนี่ยกลับบ้านแล้ว
มีกระเป๋ามือถือ อันนี้คือขนม อันนี้คือถุงมือ อันนี้คือถุงเซลล์แต่เขาเอามาวะ อันนี้คือเก้าอี้เดินทางนะจ๊ะ
ไหน
อันนี้คือกระติกน้ำแข็งที่เพิ่งหกไปเมื่อวานเอง
เต็มรถเลยนะครับ
และนี่คือเตียงนอนของหนูเองค่ะ
<laughs>
ดูชุดพ่อโคตรเท่อะ
ใช่ไหม
นี่สะดือเต็มเลย
นี่สะดือแล้วเหรอ
ใช่ แล้วก็ปิดสะดือไปแล้ว
จบไปอีกหนึ่งทริปสำหรับแคมปิ้ง ของ mini van คันเล็กนะครับ กลับหรือยัง
ยังไม่รู้อ่ะ
กลับไปเรียนออนไลน์เลยตัวเองอะ
ไม่เอาขี้เกียจ
<laughs>
จะกลับไปนอน